ไปหาพระแม่มาติกามามัน
มาค่ะ พระแม่ออกฤทธิ์หรือ
ของพวงมาลัย
มันเริ่มยังไงความปังมันมาหรือยัง
ยังคะ คือพี่สาว ของคือเรามีคนสนิทคนเดียวกันค่ะก็คือพี่ลูกแก้วแจ็คกี้สนิทกับพี่ลูกแก้วแล้วพี่ลูกแก้วก็สนิทกับพี่บีอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วเขาก็นัดกันแล้วก็มานัดรวมกันกินข้าวอะไรอย่างนี้ตอนแรกก็คิดว่าอยากจะทำกิจกรรมอะไรร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ ครับ ครับ อืม อืม อืม
แค่นั้นเลย
เหรอ
แต่ว่าด้วยความที่เราไหนๆเราก็ขับรถไปละ
อืม
ยายลูกแก้วก็เหมือนกับว่าบอกว่าเอ้ยเนี่ยน้องไหนๆก็ไปแล้วว่าแวะซื้อมาลัยให้หน่อยสินี่ก็งงนี่ก็ฮะ ไปบ้านพี่บีทำไมต้องซื้อมาลัยจะไปไหว้เจ้าที่บ้านเขาหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
นางก็บอกว่าโอ้เผื่อจะเอามาทำคอนเทนต์นี่ก็บอกว่าอ๋อหรอ
อ่า
feel แบบห่ออะไรต่างๆเพราะแม่รัศมีคิวเขานานไงช่วงเนี้ยก็เลยเออ
เออ
ลองไปแนวนี้ดูอุ้ยดีอ่ะเราก็ทำคอนเทนต์อะไรกันไปใช
เออ จ้ะ อืมต่อนแรกคือไม่รู้กิตติศัพท์พี่เขาว่าจริงๆเขาแบบสามารถที่จะแบบอะไรอย่างนี้ได้
หาคู่หาอะไร
อ๋อ
ตอนแรกไม่รู้
รู้รู้ว่าพี่บีเนี่ยคือเขาดังเรื่องการหาคู่แต่หมายถึงว่าเรานึกว่าเขาปิดเขตรับสมัครไปแล้วไง
รู้อยู่ อ่า <laughs>
เราก็นึกว่าเอ้าเขาปิดเขตรับสมัครไปตั้งแต่พี่แก้มบุ๋มเราไม่ใช่หรอเราก็เลยแบบเออไม่รู้เอ้าพามาเจอจริงๆเอ้าเขาเปิดเขตใหม่นี่หว่า
อ่าเออ เออ
เขาเปิดแบบเฟสใหม่
เป็ดใหม่
เออเราก็เลยได้เป็นแบบลูกค้าคนแร
แรกเออแล้วเราบอกพี่เขาว่ายังไงตอนเอามาลัยไปบอก
กๆเออ ตอนแรกก็บอกเขาว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วแม่ทำคอนเทนต์กันก็ชวนทำคอนเทนต์ปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนกินข้าวอ่ะ
อ่าทำคอนเทนต์
คุณลูกแก้วก็เป็นตัวแจกตัวแจงให้ว่าแบบว่า
อ่า
แม่เดี๋ยวขอหน่อยได้ไหมเนี่ยอีแจ็คกี้มันโสดนะมันโสดมานานมากเลยนะแม่หาคู่ให้มันหน่อยอย่างนี้
อันนี้เราไม่ได้พูดเองนะ
ไม่ได้พูดเองเลยอยู่เฉยๆแกะปลาอยู่ตอนนั้นน่ะเอากินข้าวไงเฉยๆก็แกะปลาอยู่จะก็ว่าแต่แล้วเกรงใจ
อ่ายืมมือเพื่อน อ่า อ่า
เกรงใจข่าวพอคุณลูกแก้วสิ้นคำนั้นเสร็จปุ๊บ
เออ
คือเขาควรเปิดบริษัทหาคู่นะ
จริงทำไม
ทั้งสามีและภรรยาสองคนคุ้นค้นกันอยู่ตรง
เออ
iPad
เออเขา search เลยเหรอเออ
search ไถ เหมือนแบบคืออันเนี้ยมันแปลกมากเพราะปกติอะเราต้องทำ powerpoint อะไปเสิร์ฟพ่อแม่แต่พออยู่กับพี่บีอะพ่อแม่ทำ
เออ เออ
powerpoint เสิร์ฟเรา
เขามีแกลเลอรี่ให้เลยเหรอคะ
เขามีแกลเลอรี่เลยเขาเขาเขาสามารถพูดชื่อคนมาวันนั้นที่เขาพูดอะนะหนูว่ามีสิบอะ
เออ โอ้
สิบคนน่ะที่พูดชื่อออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็คือประเด็นคือนี่ก็ไม่ได้รู้จักใครนึกออกมานี่ก็เหรออ๋อค่ะค่ะแต่คนนี้ก็ดีนะเธอแต่คนนี้ก็อาจจะชอบคนนี้แต่เอออันนี้ก็เอออ๋อค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็อ๋อค่ะไปก็ยืนเอาจริงๆก็ยืนแบบยืนหงอยอยู่ตรงนั้นเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้รู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่เออ เออ เออ เออแล้วเกิดสมมติว่ามันดีลได้จริงเราจะยังไงอ่ะ
เอาอวดสิคะรออะไรอ่ะ
<laughs>
เอออวด
เออ แล้วเท่าที่ดูรูปวันนั้นมันมีเข้าตาเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงจำไม่ได้เลยจำใครไม่ได้เลยเพราะว่านางแค่แบบแป๊บเดียวแล้วก็อ่ะคนนี้ไม่แล้วก็อ่ะเปลี่ยนคนอะไรอย่างเงี้ยโอ
เออ อ่า เออแต่เขาก็
้
เหรอ
ยัง ยังยัง
แต่พี่เขาดูตั้งใจใช่ไหม
พี่เขาดูตั้งใจมากแล้วก็ดูตั้งใจมากขึ้นตอนที่เราเห็นเขาสัมภาษณ์อ่ะ
เออ เออ
<laughs> เรามี
เรานึกว่าเรื่องมันจบตั้งแต่ตอนกินข้าวแล้วอ่ะแต่พอไปไปมามาอ้าวไม่จบนี่หว่า
อ่า เขายังเขายังไม่หยุดหาให้เราเออ
ใช่ ใช่
ก็
แล้วแจ็คมีแบบยื่นข้อไอ้ยบอกไหมว่าแบบขอแบบนี้แบบนี้อ่าประมาณไหนจะได้ง่ายขึ้น
อ๋อหนูหนูก็บอกหนูก็บอกหนูก็บอก reference ของหนูปกติไปอะไรอย่างเงี้ยว่า
เออ
ปกติคืออะไร
ผิวคล้ำดำแด
เออ <laughs> ยังยืนยันที่นี่ตรงนี้เหรอ
ด ยังยืนยันว่าชอบผิวคล้ำดำแดดอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
แต่แม่บีก็แม่บีก็มีความแบบปรับทัศนคติเบาๆว่าหนูเราเราลองเลือกจาก
ว่า
คนดีก่อนไหม
<laughs>
เราแบบเราเก็บผิวคล้ำดำแดดไปก่อนเราลองเลือก
เออ
เออ
จากคนดีก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นี่ก็เลยบอกว่าแม่แต่มันต้องคุยก่อนไงมันถึงจะรู้ว่าดีไม่ดี
อ่า
ดังนั้นนะเราก็ต้องแบบเลือกภายนอกก็โอเคผิวคล้ำดำแดดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มีบางคนที่
เออ เออ เออ
ที่นางแอบโชว์มาแล้วก็รู้สึกว่าคนนี้ก็ไม่ได้ดำนะแต่ว่าแม่ก็ดูเชียร์สุดใจเหลือเกิน
ค่ะ เออเออเออ เออแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ผิวคล้ำดำแดดแต่พันล้านอย่างเงี้ยคิดยังไงดีคิดหนักไหม
พลาเลยเหรอ
เออ <laughs> หรือเราไม่หรือ
มันจะต่างกันเกินไปไหมพี่
<laughs> หรือว่าเราแบบว่าไม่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 มองเรื่องเงินเป็นหลัก
เรามองเรื่องเงินอยู่แล้ว
<laughs>
คือแต่ว่าเรื่องเงินน่ะเรามีเรามีเรามีที่คิดในใจก็คือขอแบบขอคนที่ไม่ทำให้เราลำบาก
อ่า
แค่นั้นก็พอเพราะว่าไอเรามันสายเปย์ซะด้วยสิ
เออ เออพันพันล้านไม่ถึงไม่เป็นไร
นึกออกปะ ไม่ถึงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร แต่ได้ก็ดี
เออแต่ถ้าพันใครจะดี
อยากอ่ะ เอออะไรอย่าง
ฮะ ไม่รู้ไม่เคยคุยอ่ะ
พันไทย
อ๋อพันไทยจะดี
พอพอเราเขาหามาให้เราสิบคนอย่างเงี้ยเราจะทำให้เขาผิดหวังบ้างไหม
เกินว่ะ
นั่นเลยสิแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มคุยกับใครยังไม่ได้เริ่มคุยกับใครใช่
อ่า อ่า เออ
พันไทยยืนหนึ่ง
ไปนะคะ พันไทยยินหนึ่งถ้าเข้ามาได้เป็นพันไทยหุย
เออ เออ
ไทยไปเลย
แล้วอย่างนี้คุณปออนบเขาจะว่ายังไงต้องถามอย่างนี้ก่อน
คุณบอลน้องเขาก็ไม่ว่ายังไง
หรอ
อ่ะโอ้
มันไม่มันไม่ก้าวหน้าหนึ่ง step อะไรอย่างเงี้ยหรอ
มันเหมือนลีลาดอ่ะ เข้าใจ
<laughs> อธิบายอธิบาย
step เข้าใจความสัมพันธ์ step ลีลาศปะ
ชาชาชาหรอ
feel แบบฉันก้าวไปเขาเขาก้าวหลังเขาก้าวหน้าฉันก้าวหลังเงี้ย
หนึ่ง เออ
ก็อย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บ
เออ
ปึ๊บเงี้ยนึกออกปะเออมันไม่
เออ มันไม่ไปสักทีเนาะ
มันไปด้วยกันนะแต่ว่ามันไปแบบเนี้ย
เออ เออ
นึกออกไหมก็เลยแบบยังไม่มีอะไรก้าวหน้า
เออ ก็คือก็คือไม่ได้ลุ้นอาจจะไม่ได้ลุ้นหรอคนนี้
ไม่ได้ลุ้นแต่แต่ว่าปอก็มีมีพูดนิดนึงแต่แบบมันนิดมากเรารู้สึกว่าเราจะไม่คิดไปเองอีกแล้ว
นิด เออ กระซิบกระซิบได้ไหมว่าปอพูดว่าอะไร
เออ
ดนตรีขึ้นคืออะไรอ๋อ
กระ กระซิบ กระซิบนิดนึงปอพูดว่าอะไรหรือว่ารู้ความลับหรือยังไง
ปอก็บอกว่าเหมือนนางพูดเหมือนอยู่ๆเหมือนอยู่ๆนางก็พูดขึ้นมาว่าซึ่งนางพูดลอยๆด้วยนะเออ
อ่าอ่า
นางพูดขึ้นมาว่า ไปหาพี่บีมานี่
อ่า
อ่า
อันนี้เขาหึงหรือเปล่าเขาหึงหรือ
เขาหึงหรือ
ไม่
เปล่า
เปล่า
แต่เขาหันไปพูดกับกระจก
อ่า
เออซึ่งเรานัด
แต่เขาแต่เราได้ยิน
เรานัดเพื่อนกินส้มตำกัน
เออ
เราก็กำลังจกปลาร้าจกอะไรกันอยู่อยู่ๆอีนี่อยู่ๆก็จะจะไปตรวจฟันหรือตรวจอะไรก็ไม่ทราบอยู่ตรงกระจกแล้วหรือก็พูดขึ้นมาว่าไปหาพี่บีมานี่
เออ เออเออ ค่ะจังหวะนั้นเราคิดอะไรก่อนอันดับแรก
เพื่อนก็สะกิดไงเพราะอีเพื่อนก็ช่างชงอยู่แล้ว
เออ เออมึง เขาหึงแน่เลยย่าอย่างเงี้ยเหรอ
เอออะไรอย่างนี้นี่ก็บอกว่าอ๋อใช่ทำไมหรออะไรอย่างเงี้ยนางก็บอกว่า เบาเบาเบานี่ก็เลยหันไปแล้วคุยงานจ้า
อ่า
คุยงานแล้วก็หลังจากนั้นไม่มีอะไรจ้ะ จบ
เออหลายคนจะมองว่าเราเป็นไอดอลแบบกันเอาเรียกว่าอะไรอ่ะสายบุกก่อนสายบุกเลยอย่างเงี้ยรู้สึกเออ
สายบุก ฉันเป็นไอดอลสายบุกเหรอ
จริงๆนะเธอเป็นไอดอลยุคใหม่เป็นผู้หญิงยุคใหม่เธอบุกก่อนเธอรู้ตัวเปล่า
แต่ฉันไม่ได้สักคนเลยนะ
ไม่รู้ <laughs> แต่เธอนักสู้ไง
ฉันเป็นนักสู้
เออ
ถ้าไอดอลเป็นนักสู้แต่โอเคใช่เลย
เออ
แต่ยังไม่ได้ใคร
<laughs> ก็เลยยังไม่กล้าอวด
ดังนั้นดังนั้นยังไม่กล้าบอกว่าจะเป็นไอดอลใครได้เลยอ่ะ
จริงๆ
เออ
อืม
จริงๆกับบีเรา มีความหวังบ้างไหมว่าแบบเออมา เผื่อจะอ่าครั้งนี้แหละครั้ง
ครั้งนี้แหละ
เออจริงจังไหมจริงจังไหม
นี้แหละ จริงจังไหมอ่ะ
อืม
ยังไม่เห็นความจริงจังนะ
อืม
ใช่ยังไม่เห็นความจริงจังอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นที่เราเข้าไปในบ้านเขาก็แบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่เพราะเหตุผลนี้เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรานี่ก็เป็นคนที่แบบ
อ่า
ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบ อะไรที่มันแบบชน
จับคู่
อ่าคุมถุงชนอย่างนี้ไม่ได้
มากๆอ่ะใช่แล้วรู้สึกว่า คุมถุงชนมันไม่ได้ทุกอย่างมันต้องเกิดจากความรัก
เออ <laughs>
โลกมันหมุนได้ด้วยความรัก
เออทุก
โอ้ หมุนได้ด้วยเงินด้วย
เออ <laughs> เออ
ส่วนหนึ่ง
ค่ะส่วนหนึ่ง
แล้วพี่พี่บีเขาโทรมาอย่างเอ้ยคนนี้พร้อมเดทนะอะไรเงี้ยเจคกี้ลองดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่อ่ะคือพี่บีเนี่ยนะเขามีความพยายามมากแบบให้เลยร้อยเต็มนอกจากในการสัมภาษณ์ใดๆแล้วเนี่ยหลังๆนางก็จะมีแบบว่าแจ็คกี้เมื่อไหร่น้องว่างวันไหนเนี่ยอาทิตย์นี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือนางนางพยายามมาก
<laughs> เขาเริ่ม เขาเริ่มงานแล้ว
ใช่เขาเริ่มงานเขาเริ่มเขาทำงานมาตลอดพระแม่นะทำงานมาตลอดแต่ว่าดวงเราอ่ะ
<laughs> เออ
มันไม่ว่างอ่ะ
หรอ
ไอช่วงที่เขาจะว่างเราก็ไม่ว่างนึกออกไหมจน
เออ
ไม่ได้มีแค่พระแม่องค์เดียวนะตอนเนี้ยพระแม่หลายองค์มาก
เขาเริ่มเสริมให้เราแล้ว
ทุกคนดูช่วยกันเหมือนมันเป็นวาระแห่งชาติอะตอนเนี้ยรู้สึกว่าแบบเอออยากให้อีนี่มันมันได้กับใครสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังไม่มีช่วงเวลาที่จะได้ไปเจอกับใครหรือนัดกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม อืม อืมหรือว่าหลังบ้านเราเองก็แบบเบรกตัวเองหรือเปล่าเราแบบจริงๆอาจจะเออเลยยังไม่อยากมีจริงๆเราเคลียร์งานได้แล้วถ้าคนเรามันจะพุ่งจริงๆเออ
เอาจริงก็ไม่อยากจะมีหรือเปล่า แค่พูดเอาฮาหรือเปล่า
เออ
เออดูพูดเอาฮาจริงๆไม่อยากเหมือนไม่อยากมีจริงหรือเปล่า
คือว่า ถ้าเทียบระหว่างแบบการกินข้าวกับผู้ชายกับการไปหาเงินน่ะ
<laughs> เออ เออ เออ
เราเลือกเงินนึกออกไหม
อ๋อ
เราดันเลือกเงินประเด็นมันคือตรงนี
อ่า อย่างนี้ก็เอาเงินก่อนอยากแบบว่าเป็นแบบ
้ เอาเงินก่อน
working woman หาย
แล้วแต่ว่าอยากจะบอกว่ามันยากจริงๆเพราะว่าแม่บีก็ต้องเอาลูกเขานอนสามทุ่ม
<laughs>
นึกออกไหมยายเนี่ยก็ว่างคือหลังสามทุ่มดังนั้นมันก็จับจูนยากใช
เออ อ่า เออแต่เริ่มกดดันไหมทุกค่นจะเริ่มรุ้นกับความรักของเรา
ใช่
เออ
กดดั ดันแล้วก็แล้วก็พอแม่บีบอกว่าแขกเออเหมือนลูกค้าคนต่อไปเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มแล้วเนาะ
เราก็รู้สึกว่าตายแล้ว
เออ
ยังไงดีวะ
แต่ถ้าเกิดเคสนี้มัน success น่ะเธอจะกลายเป็นรีวิวตัวรีวิวนะ
จริงก็คือหลังจากนี้แม่บีสามารถเปิดหาคู่อะไรสำนักอะไรได้เลยอ่ะโอ
เออ เออแต่ก็รอลุ้นความรักจากกี้
้ รอลุ้นได้ค่ะลุ้นตัวเองทุกวันเหมือนกันค่ะ
เออ
หรือว่าเป็นเพราะว่าก็ยังตัดใจจากเกรทวรินทร์ไม่ได้
ว้าย
เออเพราะว่าเพื่อนเราก็ยังไปอวยแม่กุ้งอยู่ที่เขาจะแจกของเป็น
อ่า เราก็
อืม
บาทบริจาคของอยู่พี่เกดอ่ะ
เลยอ่า
ดิฉันก็ตัดดิฉันก็ตัดต่อหน้าตัวเองใส่เข้าไปนะคะ คือดิฉันเห็นว่าทุกคนดูมีปัญหากับพรหมลิขิตมากๆดิฉันก็เลยเอ่อแคปแล้วก็ให้มีคนตัดต่อให้แล้วก็ดิฉันก็ได้ลงใน
เออ อืม
TikTok เรียบร้อยเลยว่าปัญหาทั้งหมดจะหมดไป กับภาพนี้
เออ
ดิฉันจะเป็นคนเป็นบ่าวบริจาคเองเอ
เออ
อ เป็นเขาชื่อพุทธพุทธตาลใช่ไหม
ตา
ฉันชื่อพุทโธจ้ะ
สาธุก่อนนอนเนาะ
ใช่ เป็นยายพุทโธ นี่เออ
เหมือนแบบแฟนๆที่ในคอมเมนต์เจ๊กุ้งก็คือเหมือนทุกคนแบบพูดถึงแจ็คกี้เยอะมากคนนี้สิคุณแม่นู่นนี่นี่นั่นเป็นไงแฟนๆก็ยังเชียร์เรา
หรอ
ก็ยังเชียร์กัน
เออเราก็ยังเป็นเบอร์หนึ่ง
ก็ยังเชียร์อยู่ก็ยังเป็นเบอร์หนึ่ง
ตราบใดที่เขายังไม่รำคาญเรา เราก็จะยังอยู่อย่างนี้แต่ว่าพี่เกดเขาก็น่ารักอ่ะเขาก็ยังน่ารักเสมอ
เออ อืม
ก็ยอมให้แอลไปเรื่อยๆ
เออ
แอลไปเรื่อยๆตลอดเวลาไปฟิลิปปินส์หรือพี่จะย้ายไปอยู่ไหนนางไปเที่ยวกับน้ำตาลมา
ใช่ไหม
อืมเขาไม่ชวน
น้ำตาลก็
ไม่ชวนเราบ้างเหรอ
เขาชวนแล
อ๋อ้
ว
แล้วเธอไม่ว่าอีกแล้ว
เขาชวนแล้วแต่ว่า เรามันเป็นโอกาส
ไม่ว่าอีกแล้วเหรอ
มันดำดำน้ำอ่ะ
เออ โอกาสเธอมาบุไฮอ่ะ
มาบุกไฮฟิลิปปินส์หรอ
เออ
ก่อนแล้วให้เขาดูแล
ให้เขาไปกันเถอะฉันรออยู่ไทยนี่แหละแล้วเราก็วิดีโอคอลเอา
อ๋
เอ้ย
เอ
อ
อ หาน้ำตาลจ้ะ
อ่ะ
ใช่
ลุ้นต่อเนาะ
ลุ้น
ลุ้นต่อไ
ต่อ
ต่อค่ะ
ป
อ่ะ
ลุ้นต่อค่ะมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาบอกค่ะ
โอ ค่ะ
โอเค
น้ำคุณแม่เหรอ แม่ไม่อยากให้มีใช่
อ๋อ
เวลาแบบว่าบอกแม่ว่าแม่เนี่ยหนูหนูหนูจะเริ่มคุยกับคนแล้วนะหลังๆก็จะเริ่มแบบคุยกันเพราะว่านางนางใช่นางเริ่มเปิดแล้วนางอยากให้ลูกมีแฟนเหมือนกันแล้วดูวี่แววแล้วอะนะนี่ก็เลยบอกว่าแม่เนี่ยหนูจะเริ่มคุยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะบอกว่าเอ้าเหรอใครอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอะความอุ้ยเมาได้ปะอันนี้เราได้
อืม อ่า อืม ยังไงเมาก่อน เมาหน่อย
คือแม่ก็ทำเป็นไม่สนใจ
อ่า
แต่ว่าพี่สาวอะมาที่บ้าน
ค่ะ
แล้วแม่ฉันอะ แอบไปคุยกับพี่สาวแบบนั่งอย่างเงี้ย
โอ้ยแล้วเธอรู้เหรอเธอเห็นเหรอ
คุยกับพี่สาวอ่ะ อืมข้างกำแพงบ้านจ้ะ
เห็น <laughs>
แล้วเป็นไง
เออ
เนี้ย
แล้วว่าไง
feel นี้ feel นี้
เออเราก็เห็นเลย
ไม่ถึงไม่ถึงเราได้ยินแต่ว่าเรารู้สึกว่าเขายังคงอยากเมาแต่เกรงใจเราแหละเราก็เลยอ๋อโอเคข้ามๆไปทำเป็นไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า น่าจะ open แล้วน่าจะ open แล้วอ่า
ใช่แต่ว่าแม่ก็จะมีความโทรหาทุกวันเพราะว่าอยากรู้ความการอัปเดต
อ่า อ่า
ซึ่งแม่ก็ตกใจมากเพราะว่าเหมือนแบบสี่วันห้าวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกแม่ว่าไม่คุยแล้วจ้า ใช่
<laughs> จบเร็วเกิน
ใช่จบเร็วเป็นคนจบเร็วไม่คุยแล้วแม่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
เออ